เนเจอร์ของเราวันนี้เป็น ดูหน้าตา เลิศไหม
เลิศค่ะ
เออ อันนี้เป็นแซลมอน แซลมอนดอง ดองอะไรอะแจง
ดองซีอิ๊ว
ดองซีอิ๊วนะ เดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหยังบ่ฮู้ ตักสมกันไปโลด
เออ แนวใดแซ่บเอาโลด
แนวใดแซ่บเอา เบิ่งพี่น้อง เสร็จแล้ว เราก็โคเลนะ
โคเล เอา
โคเล โคเล เอาเป๋าฮื้อไปด้วย
เอาเป๋าฮื้อด้วย
ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้ว
โอเค มีหอยเป๋าฮื้อด้วยนะ
จ้า
อย่าโคเลแรง
อย่าโคเลแรง โอ้โห แบบ ดู
เอา
ยั่วๆ นะ
คำยั่วๆ เลย คำใหญ่ๆ เอา โอ้โห แซ่บบ่
ที่สุดอ่ะ อีกนะ อีกนะ ขออีก ขออีก
ดองน้ำปลาแดกไหม
อร่อย
ดองน้ำปลาแดก
อะไรอ่ะ
แซลมอนดองน้ำปลาแดก
ไม่เอา อื้อหือ
สุดยอดมาก
สุดยอด มีปูด้วยอ่ะ
ปูด้วย
มีปูม้าด้วยนะ
ปู มีกุ้ง มีแซลมอน
อื้อหือ เลิศมาก
เลิศไหมคะ
ขออีกคำหนึ่งนะ
อ่ะ คำ
คือมันจบอ่ะ มาที่นี่มันจบ
เออ
จบตรงที่ว่ามัน คุณไม่ต้องไปถึงทะเลนะเธอ อุบลเราก็กินอาหารทะเลได้ สำหรับ FC นะครับ ที่ติดตามบิ๊กบอสนะ มาที่นี่ได้เลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอคำสุดท้ายแล้วก็กด follow คลิปนี้นะครับ ขอ 2 ล้านวิวนะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย